สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เก้าเก้าศูนย์ วี หนึ่ง กันนะครับ จาก New Balance นะครับ ผมก็เพิ่งรู้ตัวเหมือนกันว่าผมไม่เคยทำรีวิวแยกของคู่นี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากดูแบบเจาะลึกนะครับ ผมทำรีวิวตั้งแต่ วี หนึ่ง จนถึง วี หก เป็นคลิปรวมกันไปแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกดูได้ด้านบนกันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาเจาะลึกแล้วกันถึงรุ่นนี้ ถึงแบบหน้าตาเขาเป็นยังไง feeling การใส่เป็นอย่างไร แต่ว่าประวัติต่างๆเล่าไปแล้วนะครับ ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่บอกกันไปก็ไปดูกันได้เลยนะครับ เอาละทุกคนครับ เราจะมาเริ่มต้นจากหน้าตาคู่นี้ก่อนดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับมา นี่คือ เก้าเก้าศูนย์ วี หนึ่ง โอ จี นะฮะ เพราะฉะนั้นเขาออกมาตั้งแต่แบบ สี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะ เขาก็เลยไม่ได้มี support อะไรสักเท่าไหร่ แต่นอกก็จะหน้าตา plain ๆแบบนี้เลยนะครับ หลายๆคนก็แซวบอกเออตัวนี้มันคล้ายๆกับตัว New Balance ห้าเจ็ดสี่ หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน มันก็มีความคล้ายๆกันนะ แต่ว่าตัวของ วี หนึ่ง เนี่ยมันจะเรียวกว่า ทั้งแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ จะมีความเรียวกว่าหน่อยหนึ่ง เพราะว่า ห้าเจ็ดสี่ เนี่ยด้านบนตรงนี้มันจะกว้างกว่านะฮะ แต่คู่นี้จริงๆ ผมว่ามันเป็นคู่ที่สามารถใส่กับพวกขาเดฟได้คู่เดียวเลยของพวก เก้าเก้าศูนย์ นะครับ เพราะว่ารุ่นอื่นแบบมีความบวมกันมากๆเลยนะฮะ เอาละ ด้านนอกตรงนี้นะครับจะเป็นสีเทาหนังกลับ ซึ่งหนังกลับข้างๆตรงนี้มันไม่ใช่หนังกลับที่มันเป็นขนๆขึ้นมายาวๆนะแต่ว่าเป็นหนังกลับที่มัน smooth มาก เนียนมาก แล้วก็จะมี mesh นะครับ หรือว่าผ้าแบบตะข่ายหน่อยอยู่ข้างๆตรงนี้ แซมๆตามจุดต่างๆ ที่สำคัญรุ่นนี้ตัว N นะครับ ไม่ได้เป็น reflective นะ จะเป็นหนังธรรมดา แต่ว่าตัว mesh ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสีออกเขียวๆ อมเขียวหน่อย ไม่ได้เป็นสีเทาแบบที่เราเห็นตามในภาพนะครับ แต่มันต้องแบบมองใกล้ๆแบบเนี้ยถึงจะเห็นว่ามันไม่ใช่สีเทา เชือกที่ให้มาก็เป็นเชือกธรรมดาปกติแบนๆ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็มี heel cap ตรงนี้ เทคโนโลยียังไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ตอนใส่เดี๋ยวจะเป็นยังไงผมเล่าให้ฟังแล้วกัน เอาละทุกคนครับ เดี๋ยวเราไป on feet กันดีกว่านะครับ ว่าพอใส่มาแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูหลายๆแบบนะครับ ว่าคู่นี้มันใส่ได้ง่ายมากจริงๆ เช่นตัวนี้ก็เป็นกางเกงสีอ่อนๆแบบนี้นะครับผมมันก็เข้ากันได้ง่ายมากเลยนะครับ ต่อนอกจากนี้นะครับจะใส่สีอื่นเนี่ยก็ได้พวก cargo pants ที่เป็นสีดำหรือว่าจะเป็นพวกกางเกงยีนสีเข้มๆหรือจะเป็นพวกกับกางเกงสีอ่อนๆแบบนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าคู่นี้มันเป็นคู่สีเทาที่มันผมว่ามันกลางๆ แล้วพอมันกลางๆแบบนี้มันก็เลยแต่งตัวได้ง่ายมากๆ หรือจะเป็นแบบพวกกางเกงยีนสีเทาไปเลยนะผมว่ามันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ถามผมว่าผมชอบใส่กับกางเกงสีไหนมากที่สุดนะครับ คงจะเป็นสีเข้มๆแบบนี้ ซึ่งเข้มๆสำหรับผมนะ ถ้าเกิดเป็นรองเท้าสีเทาเนี่ยก็จะใส่เป็นกางเกงที่เป็นสีดำหรือว่าเป็นสีเทาเนี่ยผมว่ามันจะเข้ากันมากกว่า แต่นี่แค่สำหรับผมนะ ทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ พอเป็นกางเกงสีดำๆเทาๆอะไรแบบนี้ผมว่ามัน match กับรองเท้าสีเทาได้ดีกว่าพวกกางเกงสีน้ำเงิน แล้วจริงๆนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นสายแต่งตัวกับพวกสูทแต่งตัวที่มันเป็นทางการทางการหน่อยผมว่านี้มันเป็นคู่เดียวเลยของ New Balance สำหรับผมนะที่คิดว่ามันสามารถเอาไปแต่งกับพวก Sartorial แต่งพวก Classic Menswear อะไรแบบนี้ได้นะครับ มาพูดถึงความสบายของคู่นี้กันหน่อยดีกว่านะครับต้องบอกคู่นี้มันก็ไม่ได้สบายอะไรขนาดนั้นนะครับสมมติว่าเต็มสิบอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณแบบสักหกก็ไปสู้พวกกับ วี สาม สี่ ห้า หกเนี่ยไม่ได้เลยนะครับถ้าผมเทียบนะก็จะอยู่ประมาณสักสมมติถ้าเกิดพวกแซมบ้าใช่ไหมกับดังเลยมันอยู่เลเวลประมาณนี้อันนี้จะขึ้นมาอีกประมาณสัก step ถึงสอง step นะครับก็อยู่ประมาณนี้หกเต็มสิบสำหรับผมนะครับแต่ว่าถ้าเราไปเดินทั้งวันเนี่ยก็อาจจะเมื่อยสักนิดหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องไซส์กันดีกว่าคู่นี้สามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลยนะครับใส่ New Balance เก้าเก้าศูนย์ V ไหนเนี่ยก็คู่นี้ใส่ไซส์เดิมได้เลยครับ และนี่ครับกับการรีวิว New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี หนึ่ง นะครับย้ำกันอีกรอบนึงดีกว่านะครับว่าคู่นี้สามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลยแล้วก็ผมว่าเป็นหนึ่งคู่ที่แต่งตัวได้สนุกมากเพราะว่ามันเรียวถ้าเกิดจะไปใส่ เก้าเก้าศูนย์ V อื่นอาจจะแบบมันบวมหน่อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่กระบอกเล็กเนี่ยผมว่าคู่นี้เป็นคู่ที่แต่งตัวได้สนุกมากเลยแล้วก็สีของเขาเป็นสีเทาๆก็ทำให้มัน mix and match ได้ง่ายมากราคาคู่นี้นะครับผมได้มาประมาณสัก เจ็ดแปดพัน ประมาณนี้นะครับที่อเมริกาแต่ว่าถ้าเกิดในไทยเนี่ยราคาป้ายอยู่มัน เก้าพันเก้าร้อย แล้วผมจำไม่ผิดนะถ้าเป็น pre-order ก็อยู่ประมาณนี้ เจ็ดแปดพัน บาทก็ไปลองหาซื้อกันดูได้นะครับก็ถ้าเกิดชอบคู่นี้หรือว่าเคยมีสีไหนของ เก้าเก้าศูนย์ วี หนึ่ง อีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับหรือว่าอยากจะให้พาไปแนะนำเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นทั้งรองเท้าหรือว่าการแต่งตัวต่างๆเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับวันนี้บ๊ายบายครับ